สวัสดีครับเย็นนี้มาให้อาหารปลากันนะครับ เดี๋ยวให้ปลาสลิดก่อนอันดับแรกเมื่อกี้ผม ดูปลาบึกผมนึกว่ามันจะยังไม่อยู่นะครับดึงขึ้นมา กระชังมันก็เลยดูยังบ่จมน้ำมาได้ครับ ยังอยู่ครับปลาบึกผมยังอยู่สองตัวครับ ข่าวว่าฝนจะตกวันสองวันนะครับ ตอนนี้น้ำกระชังก็แห้งเลย มีให้ปลานิลด้วย พอเห็นเพิ่นขึ้นมากินอาหารก็เลยนึกว่าเพิ่นบ่อยู่ครับเมื่อกี้ก็เลยดึงกระชังขึ้นมาเบิ่ง ยังอยู่ครับปลาบึกยังอยู่ ให้เพิ่นใหญ่กว่านี้เอาตัวรอดได้ก่อนเพิ่นยังสิปล่อยลงคลอง วิทย์หน้าฝนก่อนครับยันเพิ่นไป ให้ถึงหน้าแล้งแล้วเพิ่นก็สิไปบ่ได้เนาะ นี่ครับมีบรรยากาศยอดไม้โผล่เข้าไปด้วย จากต้นหยังครับดอกสีเหลืองงามดี จะเป็นต้นหญ้าชนิดหนึ่ง กินอาหารดีนะครับโตขึ้นทุกวันปลาสลิด ถ้าไม่มีอะไร อุบัติเหตุอะไรสักอย่างก็น่าจะมีปลาสลิดแดดเดียวไว้ทอดอยู่นะครับ รอสักหน่อยสองสามเดือน คาดว่ามันน่าจะเป็นพันธุ์ ที่เขาพันทางแล้วล่ะครับมันน่าจะ ทำอาหารอย่างเดียวน่าจะบ่ขยายพันธุ์ได้แล้ว น่าสิทำมันเขาน่าสิทำมันมันแล้วล่ะ คันบ่สันร้านขายลูกปลาบ่ได้ขายครับ คันมัน ผสมพันธุ์เองขยายเอง ก็หวานประมาณนี้นะครับก็พอ ประหยัดกับปลาสลิด กระเพาะมันหน่อยครับลำไส้มันหน่อยมันกินหน่อย ทนด้วยนะครับเพื่อนๆมันมีสายพันธุ์ปลากระเดิดน้ำกระดีน้ำเนาะ มันค่อนข้างจะทนต่อโรคด้วย บ่ได้เอาไม้แทงลงนะครับ แยงก็ยัง พื้นกระชังลอยอยู่เหนือน้ำ <laughs> ดีกันครับให้มันเหมือนเป็นเกาะเป็นแก่ง เลียนแบบธรรมชาติ อยากได้จอกได้แหนมาใส่อยู่ครับ แต่คงต้องไปหาสักก่อน จอกแหนมาใส่ให้มันลอย ให้มันบังลมบังแดดให้ปลาได้ ก็ตัวไหนกินอาหารเก่งกับสีใหญ่ไว้ครับสิโตเร็ว ส่วนกลุ่มที่กินเร็วแล้วก็เปลืองก็จะเป็นกลุ่มนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ กระชังนี้ครับ กระชังนี้กินเร็วแล้วก็เปลืองด้วย <laughs> ปลานิ่นมันนี่ครับผม แต่ก็โตเร็วนะครับ แลกกับการที่มันกินเร็วมันก็โตเร็วใหญ่เร็ว นี่ครับ บ่ได้เฮ็ดหยังแอวคือหมูนี่ครับ เฮายางผ่านมากับ ห้องโอเคก็เลยรอนะ รอแล้ว เดี๋ยวก็สิว่านอาหารปลาทั่วไปนำ อาหารเม็ดใหญ่เดี๋ยวมันสิมืดก่อนนะครับ นี่ครับเม็ดใหญ่ ให้ปลาข้างนอก คันบ่ซั่นก็ มืดก็บ่ค่อยกิน อาหารเร็ว เดี๋ยวจะหว่านเม็ดใหญ่ลงให้เพิ่นนำครับ ที่เพิ่นก็กินอยู่ เพราะมันเป็นอาหารปลากินพืช เม็ดใหญ่ แต่ปลาข้างนอกก็บ่ค่อยกินปานใด <laughs> มันเคยชินกับการกินอาหารปลาดุกครับ มันผัดราคาสูง อันปลาดุกก็เลย ปลามันใหญ่แล้วนะเลยลด ลงเป็นปลากินพืชเกรดดี มาให้ ผมหว่านอาหารเม็ดใหญ่ให้ปลาสลิดก็รู้สึกว่ากินดีด้วยครับ พี่น้อง นี่ครับผม หว่านลงไปก็รู้สึกว่ากินดีเพราะว่าเพิ่นเป็นปลากินพืชอยู่แล้วเนาะ แต่ก็บ่แน่เลยครับเวลาเขาตกเบ็ดใน YouTube ปลาสลิดมันกินไขมันหมูนะครับเขาเอาไขมันหมูไปตก เป็นเหยื่อ นะครับผม แต่เพิ่นนี่กินเก่งครับเพิ่นนี่ <laughs> ทีมงาน ปลานิลมันนี่กินเก่งขนาด ว่าในเท่าใดก็ พอมาให้อาหารรอบใหม่ก็เกลี้ยงเกลี้ยงกระชัง กินเก่งขี่ออกง่าย ย่อขึ้นฮอดบ่ได้กระชังมันตันแล้วครับแต่ ผมจะ เบิ่งปลาทับทิมนะครับเป็นบรรทัดฐาน ว่ามันใหญ่ขึ้นหรือ จั่งใด เพราะปลาทับทิมนี่มันเห็นชัดเจนครับมันเป็นตัวสีทอง <coughs> ก็เห็นได้ว่ามันใหญ่ขึ้นยาวขึ้น ยกเว้นตัวนี้ตัวใกล้ๆนี่หน่อย ตัวลายดำดำทองนี่ใหญ่เร็วขนาด ตอนนี้ก็ตัวซ้ำปลาหมอหน้าแล้วครับ ซ้ำปลาหมอหน้าแล้วบัดนี้ ถ้าได้จักปีหนึ่งจักปีกว่าๆนี่ก็จะใหญ่ขึ้น สิเลี้ยงไว้ซะนี่ครับ ให้อาหารให้มันสม่ำเสมอกับบ่แน่อาจจะ หาหกเดือนก็น่าจะ จับเป็นอาหารได้ ตามฟาร์มเพิ่นก็เลี้ยงแบบเร่งเนาะเพิ่นก็ สองสาม เดือนออกขาย ส่วนตะเพียนนั้นบ่ได้เป็นห่วงเพิ่นครับเพิ่นอยู่ข้างนอก เพิ่นใหญ่กันเบิดแล้วครับ ออกไปอยู่แปลงนาเพิ่นก็มีเบิ่งทรง รอหน้าเพิ่นโฮมเพิ่นก็สิลงมาคือเก่าตั่ว หรือว่าซั่นก็ไปอยู่สระหน่วยกลาง บรรยากาศดีพี่น้องเขียดตะแอกห้องแอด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  <laughs> เราให้เราหน้าครับผม กับบ่ได้ไกลหมู่บ้านนะครับเนาะ ครับก็ติดถนนใหญ่รถก็แล่นไปแล่นมาอยู่ นี่ครับบรรยากาศ หน้าไกลบ้านพี่น้อง พอได้เฮ็ดเกษตรเล็กๆน้อยๆเป็นอาชีพเสริม นะครับ นี่ครับมื้อมื้อนี้กี้นี่ผมก็ไปหว่านปุ๋ยมาแล้วครับ หว่านปุ๋ยให้ปุ๋ยนาก็ดำแล้ว ก็อาก็ได้หกเจ็ดแปลงครับผม นี่ครับบักกะทันผมหรือบักพุทราผมนี่ก็ ใหญ่ขึ้นนะครับต้นที่เป็นพันธุ์แท้ดตุเย่แหละอันนี้อาจจะเป็นต้นพันธุ์นะ <laughs> จากมันสิออกมาลักษณะใดก็ปล่อยมันไปแล้วครับ กินได้โอเค ครับบรรยากาศแดดลมลมตกครับผม ขอบคุณมากๆนะครับพี่น้องที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม ไปเลยครับเอาจบกันตรงที่คอกหมูผมนี่แหละครับ หมูป่าผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม